รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัทเอทไดเมนชั่นจำกัด กานิเย่เพียวแอคทีฟ อีซูซุดีแม็กซ์วีครอส บาร์บี้แฟชั่นนิสต้า
ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์ Isuzu D-Max V-Cross
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้แอนและดาราการ์ตูนมีนัดกับหนุ่มน้อยสุดฮอตเลยค่ะว่าแต่ว่าเอ๊ะตอนนี้น้องอยู่ไหนนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนนะ อุ้ย
มาแล้วครับ
มาแล้วค่ะดาราการ์ตูนนะคะขอต้อนรับน้องยอร์ช ยงศิลป์ วงศ์พนิตนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องยอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะดาราการ์ตูนขอตามติดชีวิตน้องยอร์ชหนึ่งวันเต็มๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับแต่ต้องมีข้อแม้นะครับ
อืม
ผมขอแปลงร่างเป็นการ์ตูนก่อนนะครับ
โหยน้องจัดให้พิเศษไปเลย Let's go
เย้
ด้วยเวทมนต์แห่งดาราพาน้องยอร์ชเข้าไปสู่โลกแห่งดาราการ์ตูนณบัดนี้
เย้ ตอน One Day with ยอด ครับตื่นแล้วครับ ครับครับครับตื่นแล้วครับ โอเคครับตื่นจริงแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนพร้อมจะไปโรงเรียนแล้วครับ
น้องยอชลืมอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
จริงด้วย
จะรีบแค่ไหนก็ต้องไม่ลืมทานอาหารเช้านะลูก
เด็กๆที่ไม่ได้รับประทานอาหารเช้าก็จะมีผลให้ร่างกายรับสารอาหารเพียงพอนะครับ ยังไงก็รับประทานอาหารเช้าด้วยนะครับ ไม่งั้นร่างกายก็จะไม่แข็งแรง นอกจากนี้เรายังขาดสมาธิในการเรียนแล้วก็การทำงานก็เพราะว่าเราหิวข้าวเช้าครับ <laughs> ท้องร้องซะแล้วทานเลยนะครับโอ้โห กลิ่นหอมเลย นี่แหละครับของโปรดของผมข้าวต้มมันเองครับ ว้าว อ๋อหกโมงครึ่งแล้วได้เวลาไปเรียนแล้วนะครับ แม่ครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
จ้า ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ
อืมทำแบบนี้ทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันเลยครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์ผมก็ต้องตื่นประมาณหกโมงรถก็จะมารับประมาณหกโมงครึ่งครับ ถึงโรงเรียนก็เจ็ดโมงพอดีเลยครับ พี่แอนครับถึงเรียนแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอคะอ่ะโอเคโอเคโอเค
เร็วๆครับพี่แอนเดี๋ยวจะตามไม่ทันเดี๋ยวผมจะพาทัวร์โรงเรียนเองครับ
เดี๋ยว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 รอพี่แอนด้วยรอด้วยยอด
เร็วๆครับ
ก็โดยปกติน้องยอดนะคะในอยู่ในห้องเรียนก็จะมีตั้งใจเรียนก็คือส่วนมากเขาจะไม่ค่อยได้มีเวลาเต็มที่ในในส่วนของการเรียนก็คือสมมติว่าวันไหนที่เขาขาดไปในช่วงที่เขากลับมาเรียนตามปกติอย่างเงี้ยจะให้เพื่อนๆช่วยแนะนำว่าในวิชาเนี้ยยอดมีงานที่ต้องส่งอะไรยังไงส่วนเรื่องเรียนเขาก็มีความรับผิดชอบของเขาเนี่ยค่ะ
ครับผมนะครับยอดเองครับแล้วก็จะมา พามารู้จักกับเพื่อนๆสนิทแล้วก็ที่โรงเรียนรัตนบัณฑิตของผมเองครับก็ที่นี่ครับก็เป็นโรงเรียนของผมนะครับชื่อโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยาครับไปดูเลยครับว่าเพื่อนผมคือใครครับไปดูครับ นี่ครับเพื่อนสนิทผมก็อยู่ตรงนี้นะครับไปดูเลยครับ นี่ครับชื่อใครครับ
เด็กชายกิติพัฒน์จันทร์รัตนาชื่อเล่นชื่อไมเคิลครับ
นี่ครับ
เม้งครับธนาพิพัฒน์พานุวิทยาครับ
ครับเด็กชายพิชยุทธสมตัวครับ
ปีทครับเด็กชายทีชาสังเขปครับนิสัยดีแต่ชอบแกล้งเพื่อน
เวลายอเขาอยู่เนี่ยเขายอเขาล่าเริงมากเลยครับ ภูมิใจครับ ดูครับ ชอบมากเลย
เป็นยังไงล่ะครับแก๊งของผม
โอ้โหน่ารักสดใสสมวัยกันทั้งแก๊งเลยนะคะเนี่ยและนอกจากจะตั้งใจเรียนแล้วเนี่ยแก๊งนี้ชอบทำกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างคะ
เล่นกีฬาครับ พวกเราสู้
ครับ พี จี Point Guard มีหน้าที่จ่ายบอลไปยังผู้เล่นตำแหน่งอื่นนะครับต้องมีทักษะในการจ่ายบอลเลี้ยงบอลดีมองออกว่าตำแหน่งไหนกำลังได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบนะครับ
ฮึบ เอ้ารับ เฮ้ยส่งมานี่เดี๋ยวก็โดนแย่งหรอก ฮึบได้แล้วชูแล้วนะย่า
ทำหน้าที่ชูตเป็นหลัก และยังต้องสามารถบุกทะลวงไปทำแต้มในวงในได้อีกด้วย
อายา นี่เลย
เอส เอฟ Small Forward เป็นตำแหน่งอเนกประสงค์ในเกมบุกมีหน้าที่หลักคือทำแต้มนอกเหนือไปจากช่วย rebound
ฮึบ ไม่ต้องห่วง rebound ได้แล้ว
พี เอฟ Power Forward หน้าที่หลักคือตามเก็บบอลที่ไม่ลงห่วงหรือที่เรียกกันว่า rebound ลูกและเน้นป้องกันเอาละครับตอนนี้ผู้เล่นของอีกทีมฟาดบอลได้และเลี้ยงเดี่ยวมาที่ฝั่งจอช และนั่นแหละครับตั้งท่าชูตแล้วครับชูตแล้ว ผู้เล่นตำแหน่งเซตเตอร์มักจะมีขนาดตัวสูงใหญ่ขณะเป็นเกมรับหน้าที่ปกป้องพื้นที่บริเวณใต้แป้นโดยการบล็อกรวมไปถึงการ rebound
เอ้ายอดรับด้วยส่งต่อยอดรับนะฮึบไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการต่อเอง ยอด เย้
ว้าวสุดยอดอ่ะเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลด้วยอ่ะแล้วตกลงยอดเล่นตำแหน่งอะไรเหรอครับ
ผมก็เล่นตำแหน่ง point guard ครับ
แล้วการเล่นบาสเนี่ยนะคะนอกจากสนุกแล้วยังมีประโยชน์อะไรอีกบ้างคะไหนเล่าให้น้องๆฟังสิยอด
ร่างกายแข็งแรงครับแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยครับ
แล้วนอกจากชอบเล่นกีฬาแล้วเนี่ยยังชอบทำกิจกรรมอื่นๆอีกไหมคะ
มีครับมีนี่มีนี่นี่แล้วก็นี่ครับ
โอ้โหตัวเล็กๆอย่างเงี้ยทำกิจกรรมเยอะเลยนะคะเนี่ยแล้วทำไมถึงชอบทำกิจกรรมอะครับ
ก็เพราะว่าผมก็ได้ประสบการณ์ดีๆแล้วครับ ก็ ตั้งใจเรียนแล้วก็ต้องผ่อนคลายด้วยการเล่นกีฬาบ้างครับ
เอ๊แล้วอย่างนี้เวลาเรียนหนังสือจะเป็นยังไงนะไปดูกันหน่อยได้ไหม ไปดูกันเลยนะคะ
เข้าแถวแล้วไปกันเถอะครับทะเริงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
อืมเข้าแถวเคารพธงชาติแล้วก็ได้เวลาเรียนแล้วล่ะค่ะแต่เอ๊ทำไมนักเรียนห้องนี้ถึงเงียบกันจังแอบเข้าไปดูดีกว่าค่ะ น้องๆคะเขานั่งสมาธิกันอยู่ค่ะพี่แอนว่าเราปล่อยให้น้องยอดเนี่ยเขานั่งสมาธิไปก่อนดีกว่าอย่าไปกวนเขาเลยเนาะ
พี่แอนรู้ไหมครับ วิชาที่ผมชอบที่สุดก็คือวิชาพุทธศาสนาครับ
โอ้เจ๋งไปเลยอะค่ะทำไมถึงชอบเรียนวิชานี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าพระอาจารย์น่ารักตลกแล้วก็ใจดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมก็ได้นั่งสมาธิครับ
อืม
เพราะว่าจะทำให้เราเรียนเก่งด้วยนะครับ แล้วก็ อื่นๆอีกเยอะแยะเลยครับ
เลิศมากเลยค่ะน้องยอดและนี่น้องยอดต้องเรียนถึงกี่โมงเหรอคะ
เรียนถึงสี่โมงครับแต่วันนี้เลิกเร็วก็เลยต้องเรียนถึงสามโมงครับ
ค่ะ โหยงั้นดีเลยค่ะงั้นช่วงหน้านะคะพี่แอนขอตามไปดูน้องยอดทำงานนะคะ ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดย เซเว่น อีเลฟเว่น
ดาราการ์ตูนยังตามติดชีวิตน้องยอดกันอยู่นะคะเรากำลังจะไปไหนกันจะยอด
เรากำลังจะไปทำงานกันครับ
อ๋อค่ะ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 เออนี่เออนี่พี่แอนถามหน่อยสิยอดเริ่มทำงานนานหรือยังครับ
ก็ตั้งแต่หกขวบครับ
อ้าวเหรอนี่พี่แอนนึกว่าละครทองเนื้อเก้านี่เป็นงานชิ้นแรกของยอดนะคะเนี่ย
เอสงสัยว่า จะต้องไปดูวิวัฒนาการของยอดซะแล้วนะครับ
โอเคพบกับยอด Revolution ค่ะ
ตอน One Day with ยอด วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เด็กชายยอดเกิดมาบนโลกครับ ช่วง หนึ่งถึงห้า ขวบเป็นช่วงสะสมความหล่อครับ หกขวบเริ่มมีคนเห็นแววพาไปถ่ายแบบภาพนิ่งครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผมเคยเป็นพิธีกรด้วยนะครับ ในช่วงความคิดสีเขียวเราจะพาไปดูเคล็ดลับการปลูกต้นไม้กันแต่จะปลูกอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับพอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ได้บวชเป็นสามเณร ล้อเล่นครับ ปีนี้ได้เล่นเป็นวันเฉลิมไงล่ะครับจำได้หรือเปล่าครับ สำหรับปีนี้ มีละครเรื่องคิวบิก แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องเธอเขาเราผี Coffee Please นินจาแล้วก็ไทม์ไลน์จดหมายความทรงจำครับ
โอ้โห งานเยอะขนาดนี้ต้องเรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตเลยนะคะเนี่ยอย่างนี้ต้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะก่อนจะเริ่มไป cast งานเนี่ยค่ะ
อันดับแรกนะครับผมก็ต้องตั้งใจอ่านบทก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำความเข้าใจกับ character ที่เราไป cast แต่ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกงานนะครับเป็นบางงานครับที่ได้
อ้าว อ่ะและความหล่อของยอร์ชเนี่ยกลายเป็นที่เตะตาของเอเจนซี่ไปได้ยังไงคะเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
เรื่องมีอยู่ว่า ยากนี่แน่เหาะเลยวือนี่แน่เราอะบินสูงกว่ายากเราน่ะสิบินสูงกว่าอือ
อ้าวไงจ๊ะ
ครับคือจะมาขอยืมน้ำปลาหน่อยนะครับเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ครับ คือมีเรื่องรบกวนนิดนึงครับ
อ๋อจ้ายืมน้ำปลาน่ะเหรอจ๊ะ
ครับเอ้ยไม่ใช่ฮะเรื่องอื่นนะคือเรื่องน้องยอร์ชนะครับ
ยอชน่ะเหรอลูกพี่ไปสนอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ เออเออเออไม่ใช่ครับแต่อยากจะพาน้องไปลองถ่ายแบบดูนะครับ
บินได้แล้วเย้
ฮะยอชเนี่ยนะคะเอ๊ะจะไหวไหมเนี่ย
ทางนี้เลยครับ
โอ้โหนั่นอะไรล่ะครับ
เออก็เหมือนแฟลชถ่ายรูปใหญ่ๆนะจ๊ะลูก
แล้วนี่ล่ะฮะ นี่ใครครับ อันนี้เรียกว่าอะไรล่ะครับ อันนี้กินได้ไหมครับ งำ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 
ยอชมาทำงานได้แล้วนะ
ดีครับนั่นแหละดีน้องยอร์ชยิ้มหน่อย นั่นแหละครับดีมาก ทีนี้ก็ทำท่าหล่อๆนะครับโอเคเจ๋งมากครับ
งานถ่ายแบบนี้ถือว่าเป็นงานแรกเลย
ถูกต้องเลยล่ะครับ
เอชักอยากจะเจอคนที่เห็นความน่ารักของน้องยอดแล้วพาเข้าวงการแล้วสิคะเนี่ยขอเจอได้ไหมคะยอด
ได้เลยครับ นี่ครับ
บ
และนี่คือพี่โจ้ผู้จัดการน้องยอร์ชค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ้
สวัสดีครับพี่แอนครับ สวัสดีครับแฟนๆดาราการ์ตูนครับ
พี่โจ้ดูแลน้องยอร์ชมากี่ปีแล้วคะ
ดูแลมาประมาณสามปีกว่าๆครับเกือบสามปีครึ่งแล้วครับ
พี่โจ้ดุไหมคะน้องยอร์ช
ไม่ดุครับ
อย่างตอนแรกเลยเนี่ยพี่โจ้เห็นอะไรในตัวน้องคะ
อืมตอนแรกคือเจอครั้งแรกคืออาจจะเป็นรูปร่างหน้าตาก่อน
อืม
ตอนแรกเขาเขาแบบ เออเด็กคนนี้น่าจะปั้นได้น่าจะเออมีผลงานที่ดีกว่านี้เมื่อก่อนเขาเล่นเป็นเอ็กต้าครับไปเจอของสุนาแต่ก็ขอเบอร์พ่อเขาไว้
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วก็ก็จัดการเออส่งตามโมแคสตามนู้นนี่นะก็พัฒนาเป็นได้จนได้มาเป็นเป็นละครนะครับ
อืม อ๋อแล้วตอนนี้แอนเห็นคิวงานยอร์ชนี่ยาวมากๆเลยถามจริงๆอะค่ะยอร์ชทำงานเหนื่อยไหมครับ
ก็เหนื่อยครับ
เหนื่อยแต่ก็สนุกเนอะได้เงินด้วย
ใช่ครับ พอได้เงินก็เอาไปให้แม่ครับ
น่ารักจริงๆได้ยินอย่างนี้แล้วพี่แอนก็ปลื้มใจแทนคุณพ่อคุณแม่จริงๆเลยนะคะแล้วอย่างนี้เวลาทำงานเนี่ยน้องเป็นยังไงบ้างคะพี่โจ้ตั้งใจไหมคะ
ถ้าเวลาถ้าเป็นเกี่ยวกับบทละครนะครับเขาจะจะตั้งใจมากเขาจะเออขอทวนบทก่อนเหมือนกับมาดาราการ์ตูนเนี่ยวันเนี้ยก็บอกเอ้ยขอดูนิดนึงแล้วกันว่าสคริปต์มันเป็นยังไงคือเขาไม่อยาก
ค่ะ อืม
ให้แบบช้าที่ตัวเขาก็อยากแบบ
ค่ะ
ให้แบบไปถึงปุ๊บก็ได้เลยถ่ายได้เลยครับ
อืม แหมเป็นเด็กดีจริงๆเลยนะคะเนี่ยอ่ะไหนๆวันนี้นะคะเราก็ได้ตัวผู้จัดการนักแสดงเด็กคิวทองอย่างพี่โจ้มาแล้วอยากจะรู้แล้วสิคะพี่โจ้ว่ามีวิธีคัดเลือกนักแสดงเด็กยังไงบ้างคะอ่ะพี่โจ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตอบนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาฟังพร้อมๆกันในช่วงหน้าค่ะ ดาราการ์ตูน
สนับสนุนโดยนมเมจิ
ดาราการ์ตูนกลับมาแล้วค่ะ แอนว่านะคะมีน้องๆหลายคนเนี่ยที่สนใจอยากจะเข้าวงการพี่โจคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมยังไงบ้างคะ
คือหนึ่งต้องแบบสอนเขาว่าเรื่องการทำงานก่อนคือสอนให้อันดับแรกเลยสอนให้เด็กมีสมาธิก่อน
อืม
อันนี้ค่อนข้างยากนิดนึงคือแบบ สมมติว่าจะพาไปไหนเนี่ยก็ให้ตั้งกฎเขาว่าเนี่ยพรุ่งนี้จะพาไปสวนสนุกแต่ว่าต้องทำการบ้านให้เสร็จก่อนค่อยๆแบบเสริมทีนิดทีนิด
ค่ะ
จนเขารู้สึกว่าเออถ้าไปแคสงานเนี่ย ถ้าหนูทำดี เดี๋ยวพ่อจะซื้อของเล่นให้หรือซื้ออะไรให้เป็นของแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ก็ได้มีแรงฮึดที่จะทำสิ่งนั้นให้ดีออกมาครับที่ทำให้ดีขึ้น
อ๋อนี่คือวิธีหลอกล่อนั่นเองแล้วอย่างในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกเข้าวงการแต่ลูกไม่อยากเลยไม่อยากจะมาจะทำยังไงอะคะบังคับได้ไหม
อืมถามว่าควรบังคับไหมคือไม่อยากแนะนำให้บังคับครับเพราะว่าถึงบังคับไปเขาไปก็เขาไม่อยากทำเขาก็ไม่ทำอยู่ดีคือพยายามยังไงเขาไม่ชอบต้องแบบค่อยๆสอนทีนี้ว่า
ค่ะ
ให้เขาอยากที่จะทำครับเหมือนกับ คือถ้าเป็นพ่อแม่คนไหนที่อยากให้น้องๆเข้าวงการแสดงนะครับ คืออย่าไปคาดหวังมากนะครับคือตั้งแบบนี้ดีกว่าคือหนึ่งเข้าวงการนี้อยากให้น้องมีสมาธิ
ค่ะ
และอยากให้น้องมีประสบการณ์ถ้าสองกฎนี้เข้ามาปุ๊บแต่น้องทำถึงจะ cast ได้หรือไม่ได้เนี่ยน้องก็ได้ประสบการณ์จากงานที่ cast ไปนะครับก็เหมือนกับประสบการณ์ชีวิต
ค่ะ
และอยากถ้าได้มาก็เป็นแบบผลพลอยได้อีกส่วนหนึ่งนะครับคืออย่าไปซีเรียสกับเรื่องนี้มากครับ
โอ้โห วันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลยค่ะ ขอบคุณพี่โจมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ ถามยอดบ้างดีกว่า ถ้าไม่ใช่เป็นนักแสดงเนี่ย โตขึ้นอยากทำอะไรคะ
อยากเป็นนี่เลยครับ
ฮะ อยากเป็นไอรอนแมนเหรอคะ
เท่กว่านั้นครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ประดิษฐ์ชุดเกราะไอรอนแมน ตอน One Day with ยอด ชุดเกราะเนี่ยต้องการกระสุนนะ เวลามีปืนยิงมา เกราะก็จะสะท้อนกระสุน ชิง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 
ไหนวาดออกมาดิ
เอาไอพ่นติดมือด้วยนะ ไม่งั้นอาจจะบินไม่ได้
ต้องไปหาซื้อน็อตมาติดที่หัว แล้วก็มีไอพ่นที่ขาด้วย
แล้วจะเอาชุดเกราะสีอะไรดีล่ะ
สีแดงไง
อยากได้สีดำอ่ะ
มาทำกันจริงๆโห
แล้วสรุปว่าได้ทำไอรอนแมนไหมคะ
ก็ไม่ได้ทำนะครับ
อ้าว
ทีแรกก็ว่าจะทำ แต่หลังมาก็ไม่ทำแล้วครับ
อ้าว ไงงั้นล่ะคะ
ก็เพราะว่าอุปกรณ์ก็มีหลายอย่างแล้วก็ต้องศึกษาข้อมูลด้วยครับ
อืม
และที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เราก็ต้องมีความรู้ก่อนที่จะทำด้วยนะครับ
ว้าว เจ๋งสุดๆนะรู้อะไรก็ต้องรู้ให้จริงเนาะ แล้วนึกยังไงคะถึงอยากทำเกราะไอรอนแมน
ก็เพราะว่าพ่อผมเป็นทหารครับ
อืม แล้วมันเกี่ยวกันยังไงหรอ
ผมว่านะครับ เอาไว้เล่าคราวหน้าดีกว่าครับแต่ตอนนี้ผมอยากทำอย่างอื่นมากกว่า
อืม อยากทำอะไรอะคะ
ผมอยากวาดรูปครับ เสร็จแล้วครับพี่แอน นี่ครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ
ว้าว ดูดีมีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลยค่ะน้องยอด นี่ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะเนี่ยถึงได้วาดรูปมาเป็นรูปนี้เนี่ย
ก็จริงๆผมก็วาดรูปเล่นแหละครับ แล้ววาดในกระดาษทิชชู่ครับ ก็ เผลอทำเป็นรูปหน้าตาต่างๆ ก็เลย เก็บไว้ เก็บไว้เยอะ แล้วก็ทำเป็นรูปอื่นๆ เพิ่มผลิตมาเรื่อยๆครับ
แล้วรูปนี้นี่หน้าตาสื่อถึงอะไรล่ะคะ
อันนี้น่าจะ เศร้าครับ
อ๋อ นี่พี่แอนยังรู้มาอีกนะคะเนี่ยว่ายอดเนี่ยชอบวาดรูปมาก เคยประกวดได้รับรางวัลด้วยใช่เปล่า
หน้าที่สามครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้คิดครับว่าจะได้
อืม โอ้โห ไม่ธรรมดาซะด้วยเราเนี่ย แล้วยอดคิดว่างานศิลปะให้อะไรกับยอดบ้างครับ
คุณครูก็บอกมาว่าก็จะได้เวลาเราเรียนเราก็เรียนเยอะแล้วเราก็ผ่อนคลายในการวาดภาพ ทำให้เรารู้สึกอารมณ์ดีครับ
งั้นผลงานชิ้นนี้ของน้องยอดพี่แอนขอนำมามอบให้กับแฟนๆดาราการ์ตูนได้ไหมคะ
ได้นะครับ
เอาเป็นว่าใครที่อยากได้ผลงานของน้องยอดชิ้นนี้เก็บไว้ไม่ยากค่ะ แค่ไปร่วมกิจกรรมใน Facebook Fanpage ดาราการ์ตูนเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าใครจะได้เป็นเจ้าของผลงานชิ้นนี้กัน นี่ก็ใกล้ปิดเทอมแล้วนะคะ น้องๆคนไหนวางแผนหรือมีกิจกรรมสนุกๆแนะนำเพื่อนๆก็ส่งกันมาได้นะคะในแฟนเพจของดาราการ์ตูนนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ ยังอยู่กับน้องยอดและแอนในดาราการ์ตูนนะคะ ตอนนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย